บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังเข้าสู่การบันทึกการอ่านของผม นาย Muttakeen Che-leah หนังสือที่ผมได้มาแชร์กับผู้อ่านทุกท่านก็คือหนังสือที่มีชื่อว่า The Miracle of Protein เขียนโดยฮารุนยะฮยา ซึ่งเป็นนามปากกาของอัดนัน อุกตาร์ เป็นนักเขียนชาวตุรกีนะฮะ ฮารุนยะฮยาคนนี้เป็นนักเขียนหลากหลายประเภท หลากหลายแนวนะฮะ ทั้งแนวสังคมศาสตร์ ปรัชญา ศาสนา และก็แนววิทยาศาสตร์ ฮารุนยะฮยาตัวนี้คนนี้นะฮะ ได้ถูกรู้จักว่าเป็นผู้ที่ตอบโต้ลัทธิปฏิเสธพระเจ้าหรือเอทิสได้เป็นอย่างดีนะฮะ หนังสือวิทยาศาสตร์ของเขานะฮะ ได้รับการยอมรับในโลกมุสลิมเป็นอย่างมากนะฮะ แต่ฮารุนยะฮยาคนนี้นะฮะ จะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความรู้ศาสนานะฮะ เขาเนี่ยถูกนักวิชาการศาสนาหลายท่านบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีความรู้ศาสนา และอีกอย่างหนึ่งก็คือความเชื่อของเขาคนนี้จะเป็นแนวลัทธิซูฟีนะฮะ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรู้ศาสนาที่เขาพูดออกมานะฮะ ส่วนในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะฮะ กับผมก็จะมาเล่านะฮะ ในเรื่องของการเขียนความมหัศจรรย์ของการสร้างโปรตีนนะฮะ ซึ่งจุดประสงค์ของการเขียนเล่มนี้นะฮะ ของฮารุนยะฮยาเพื่อต้องการที่จะบอกว่าโปรตีนนะฮะ มันเป็นโครงสร้างที่มันอยู่ในสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ และก็พืชฮะ ตัวโปรตีนตัวนี้นะฮะ มันเป็นโครงสร้างเล็กๆมากๆที่อยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต แต่มันมีบทบาทสำคัญอย่างสูงในทุกๆกระบวนการของสิ่งมีชีวิตนะฮะ โปรตีนตัวนี้นะฮะ ทำหน้าที่ได้ทุกสิ่งเกือบทุกสิ่งทุกอย่าง เช่นในเรื่องของกระบวนการย่อยอาหารนะฮะ ในเรื่องของการที่เรากินอาหารเข้าไป แล้วเราต้องการแปลงสารอาหารเหล่านั้นต้องการแปลงอาหารเหล่านั้นให้กลายเป็นสารอาหารนะฮะ โปรตีนจะเป็นมีบทบาทในเรื่องของการเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการแปลงอาหารให้กลายเป็นสารอาหารเพื่อร่างกายให้เราได้สามารถใช้งานได้ทันท่วงทีนะฮะ และโปรตีนมันมีบทบาทเยอะแยะมากมายนะฮะ จริงๆแล้วเจ้าโปรตีนตัวนี้นะฮะ มันถูกสร้างมาจากสิ่งที่เล็กกว่ามันที่เรียกว่าอะตอมนะฮะ นะสิ่งที่เล็กกว่ามัน ซึ่งอะตอมหรือเจ้าโปรตีนเองนะฮะ มันไม่ได้มี วิธีคิดไม่ได้มีความสามารถไม่ได้มีสติปัญญาด้วยกับตัวมันเองนะฮะดังนั้นการทำงานของมันหรือการสร้างการเกิดขึ้นของมันนั้นล้วนแล้วแต่จะต้องมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการสร้างแทบทั้งสิ้นนะฮะซึ่งฮารุนยะฮยาก็เชื่อว่าการสร้างเหล่านั้นเป็นการสร้างของพระเจ้านะฮะ ท่านผู้อ่านทราบไหมครับว่า ในร่างกายของเราเนี่ย จะต้องมีเซลล์เป็นองค์ประกอบ เซลล์นี่คือจะทำหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมกระบวนการ ทำงานภายในร่างกายของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ในคนเราจะมีเซลล์อยู่ประมาณ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย พันล้านเซลล์ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักของแต่ละคนไปนะฮะ ถ้าจะเปรียบเทียบว่าเซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ย มันมีความสำคัญ มันมีขนาดยังไงนั้นให้เราลองจินตนาการโรงงานที่มีความทันสมัยสักหนึ่งแห่ง ผมจะยกลองยกตัวอย่างโรงงานยางยนต์แล้วกันนะฮะ ในโรงงานยางยนต์นี้นะฮะมันก็จะมีเครื่องจักร ที่ มีความทันสมัย นะฮะและก็จะมีเครื่องจักรหลากหลายประเภททำงานด้วยกันนะฮะ พอกลับมาย้อนมาดูที่ตัวโรงงานเองมันก็จะมีโครงสร้างของโรงงานหลังคา ปูเอ่อปูพื้นหลังคาพื้นผนังเพดานเสาเข็มหรือแม้กระทั่งสกรูน็อตเล็กๆที่ไว้ยึด ชิ้นส่วนเล็กๆของโรงงานนะฮะเข้าไว้ด้วยกัน สิ่งที่ผมกำลังจะยกตัวอย่างนี้นะฮะเพื่อต้องการจะบอกว่าการที่โรงงานนี้จะทำงานได้สมบูรณ์แบบตามประสิทธิภาพของมันนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือนะฮะของทุกองค์ประกอบที่มีอยู่ในโรงงาน เช่นเช่นเดียวกันเซลล์หนึ่งเซลล์จะทำงานได้นั้นจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกองค์ประกอบที่อยู่ในเซลล์เช่นเดียวกัน ซึ่งในเซลล์นี้นะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นโปรตีนนะฮะจะอยู่ใน แทบทุกส่วนที่อยู่ในเซลล์นะฮะถ้าจะเปรียบโปรตีนกับโรงงานเนี่ยโปรตีนก็จะเปรียบเสมือนกับสกรูนะฮะต่างๆที่ตอกอยู่ตามโรงงานหรือตามเครื่องจักรนั่นเองนะฮะ ต่อไปนี้ ผมจะลอง ยกตัวอย่างบทบาท และหน้าที่ของโปรตีนบางประการนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโปรตีนอย่างที่พูด ตั้งแต่สไลด์ก่อนหน้านี้ว่าก่อนหน้านี้ว่าโปรตีนนี้มันมีความสำคัญและก็มันมีบทบาทแทบทุกส่วนในกระบวนการทำงานของร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะฮะ ในร่างกายของคนตัวนี้นะฮะมันจะมีโปรตีนชนิดหนึ่ง ที่ไว้สร้างความแข็งแรง นะฮะขององค์ประกอบของขนเส้นผมหรือเล็บต่างๆนะฮะซึ่งโปรตีนชิ้นนี้ก็เรียกว่าเคราติน โปรตีนอีกชนิดหนึ่งทำหน้าที่ในการสร้างความยืดหยุ่น ความ smooth ของผิวหนังของเนื้อเยื่อต่างๆ หรือแม้กระทั่งเป็นตัวประสานระหว่างกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายของของสิ่งมีชีวิต โปรตีนชนิดนี้ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือโปรตีนที่มีชื่อว่าคอลลาเจน โปรตีนโรดอฟฟิน โรดอฟฟิน เป็นโปรตีนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบที่มีอยู่ในตาของสิ่งมีชีวิตหรือของคนนะฮะ ทำหน้าที่ในเรื่องของการกระบวนการวิสกระบวนการมองเห็นของของคนนั่นเองนะฮะ และโปรตีนบางประเภทนะฮะจะทำหน้าที่เป็นแหล่งเก็บข้อมูลสำคัญของสิ่งมีชีวิต หรือที่เรียกว่าข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะฮะ ข้อมูลทางพันธุกรรมตัวนี้นะฮะจะบรรจุอยู่ใน ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ สองสิ่งนี้นะฮะเป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิตที่จะบ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะเหมือนกับบรรพบุรุษโคตรเหง้าของเขาอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น คนคนนะฮะคนที่เป็นลูกจะมีลักษณะเหมือนเอ่อพ่อแม่นะฮะในเรื่องของเส้นผมส่วนสูงหรือสีผิว หรือแม้กระทั่งนิสัยอารมณ์ใจคอต่างๆ จะมีเหมือนกับพ่อแม่หรือโคตรเหง้าของเด็กคนนี้อย่างไรนั้นนะฮะทั้งหมดนั้นข้อมูลเหล่านั้นจะถูกบรรจุลงใน ดี เอ็น เอ นะฮะซึ่งไอข้อมูลที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ตรงนี้นะฮะถูกสร้างมาจากโปรตีนนั่นเองนะฮะและหน้าที่สำคัญที่ผมได้พูดถึงตอนต้นของการเกริ่นนำในสไลด์ในในในเรื่องนี้นะฮะพูดถึงว่าโปรตีนจะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะฮะในทางชีวภาพในแทบทุกส่วนของร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะฮะผมก็ก็ยกยกตัวอย่างในเรื่องของการย่อยอาหารนะฮะว่าถ้าเราขาดโปรตีนไปเนี่ยเมล็ดข้าวหนึ่งเม็ดอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยเพื่อต้องการแปลงสารอาหารออกมันออกมาเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นหมื่นหมื่นปีก็เป็นไปได้นะครับต่อไปนี้นะฮะเอ่อให้ท่านผู้อ่านนะฮะลองดูภาพนะฮะที่อยู่ในสไลด์นี้นะฮะสไลด์นี้เนี่ยกำลังจะบอกให้ให้ให้ท่านได้ทราบว่าจริงๆแล้วนะฮะโปรตีนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหน่วยที่มันใหญ่เลยนะฮะมันเป็นหน่วยที่เล็กมากๆนะฮะเนี่ยภาพนี้นะฮะเขาลองลองเอาชิ้นส่วนนะฮะของกระดูกมาแล้วก็ตัดส่วนเล็กๆออกมานะฮะให้มีขนาดเล็กมากๆนะประมาณ สิบถึงห้าร้อย ไมโครเมตรนะฮะ พอตัดมาแล้วนะฮะก็มันจะบอกว่าอะไรนะฮะ ตัดมาแล้วเนี่ยเราก็ตัดไปอีกนะฮะ ตัดไปอีกเรื่อยๆนะฮะจนให้มันเหลือประมาณสามถึง สามถึงเจ็ดไมโครเมตรนะฮะและก็เราเอาก็เอาแค่ชิ้นส่วนเล็กน้อยของมันนะฮะมาขยายมาเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเหมือนว่าเป็นท่อ มัด ท่อท่อคล้ายๆกับท่อ พี วี ซี และก็มีท่อเล็กๆอยู่ข้างในนะฮะตรงนั้นนะฮะเป็นกลุ่มของเส้นใย ไฟเบอร์คอลลาเจนนะฮะเส้นใยคอลลาเจนนั่นเองซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่สร้างอะไรนะฮะความยืดหยุ่นความ smooth ของเนื้อเยื่อต่างๆนะฮะไอ้เจ้าคอลลาเจนตัวหนึ่งเนี่ยฮะมันจะมีขนาดแค่ ศูนย์จุดห้า ไมโครเมตรแค่นั้นเองนะฮะ ศูนย์จุดห้า ไมโครเมตรเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอยู่แล้วนะฮะเราต้องใช้อุปกรณ์ในเรื่องของกล้องจุลทรรศน์มาช่วยส่องดูนะครับแล้วในเส้นใยคอลลาเจนตัวนี้นะฮะมันก็จะมีองค์ประกอบที่เรียกว่า amino acid นะฮะกรด amino acid ตัวนี้นะฮะ มันจะทำหน้าที่นะฮะในการถักทอนะฮะถักทอ ร้อยร้อยเรียงนะฮะพวกมันเข้าด้วยกันเพื่อจะให้กลายเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งขึ้นมานะฮะในคอลลาเจนตัวนี้นะฮะจะมีโปรตีนเอ่อโทษทีในคอลลาเจนนะฮะหนึ่งเส้นจะมีกรดอะมิโนหรือสายอะมิโนอยู่สามสายนะครับอยู่สามสาย จากสไลด์ที่ผ่านมาเราจะพบว่าการที่ โปรตีน คอลลาเจนจะเกิดขึ้นได้มันก็จะเกิดการเรียงร้อย ของ กรดอะมิโนนะฮะสามสายหรือสามสายมาถักเป็นเกลียวกันนะฮะซึ่งกรดอะมิโนตัวนี้นะฮะมันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของโมเลกุลนะฮะ กรดอะมิโน กำลังจะบอกว่าใช่ว่ากรดอะมิโนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดนะฮะกรดอะมิโนจะต้องเกิดจากอะตอมนะครับ อะตอมต่อกันและอะตอมเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เล็กๆตามมาของมันนะฮะภายในอะตอมนะครับกำลังจะบอกท่านผู้ฟังว่า ฮะเราสิ่งเหล่านี้นะฮะตัวมันเองมันไม่ได้มีความคิดมันไม่ได้มีจิตสามัญสำนึกมันไม่ได้รู้หรอกครับว่าตัวมันเองจะต้องทำยังไงจะต้องไปรวมตัวกับอะไรและจะต้องกลายเป็นแบบไหนถ้ามันไม่มีผู้สร้างนะฮะซึ่งสไลด์ถัดไปหรือเนื้อหาถัดไปที่เราจะพูดถึงเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะพูดถึงว่า จะพูดถึงรายละเอียดของการสร้างโปรตีนขึ้นมากว่าจะเป็นโปรตีนหนึ่งอันหนึ่งชิ้นหนึ่งเส้นนะฮะมันจะต้องมีที่มาที่ไปอย่างไรนะฮะ แล้วกรดอะมิโนที่จะกลายเป็นโปรตีนเนี่ยถ้ามันทำงานผิดพลาดไปแล้วเนี่ยโปรตีนจะเป็นยังไงมันสามารถทำงานได้หรือเปล่านะฮะและกระบวนการต่างๆละเอียดยิบย่อยนะฮะที่เกิดขึ้นในช่วงกระบวนการของการสร้างโปรตีนหรือการทำงานของโปรตีนนั้นมันจะเป็นแบบไหนมันจะเป็นแบบเอ่อมันมันจะเป็นแบบไหนแล้วมันจะมีทิศทางอย่างไรสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้นถ้ามันไม่มีผู้ที่คอยกำหนดนะฮะมันจะเกิดอันตรายอย่างไรต่อสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตจะอยู่ได้หรือเปล่าเหล่านี้นะฮะเราก็ลองมาติดตามกันนะฮะในตอนต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ ถ้าขอดุอานะฮะให้ผมนะฮะได้ ทำ ทำทำงานชิ้นนี้นะฮะให้เสร็จลุล่วงนะฮะไปได้ด้วยดีนะฮะถ้ามีผิดพลาดประการใดนะฮะท่านผู้ฟังนะหรือท่านผู้อ่านนะฮะสามารถเสนอแนะได้นะฮะหลายช่องทางนะฮะช่องทาง YouTube ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้หรือช่องทางทาง Facebook นะฮะส่วนตัวของผมนะฮะอย่างที่ผมจะแชร์ต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอจบเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์